สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพามาทำกรงแมวนะ กรงแมวราคาประหยัดเพราะว่าเช็คราคาดูแล้วกรงขนาดเนี้ยเป็นหมื่นนะทุกคน หลายหมื่นบาทก็มี ป้าก็เลยทำเองดีกว่า เอาเงินไว้ไปซื้ออาหารแมวกันนะ ป้าใช้ตะแกรงเหล็กชุบ PVC นะคะ หรือตะแกรงที่เขาขายของตามตลาดนัดนะนึกออกไหมเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะ ป้าสั่งมาเนี่ยนะคะจะเป็นไซส์ 60 คูณเมตร ความสูง 1 เมตร ความกว้าง 60 ป้าเอามาต่อ 2 แผ่น ฝั่งละ 2 แผ่น เพราะฉะนั้นป้าก็จะได้ความกว้างของกรงเนี่ยเมตร20 สูง 1 ชั้นเนี่ย 1 เมตร แต่ว่าป้า
ต่อ
ขึ้นไปเป็น 2 ชั้นนะคะ ต่อขึ้นไปเป็น 2 ชั้น เพราะว่าแมวเนี่ยชอบความสูงนะ ไม่ชอบความกว้างเท่าไหร่ แมวชอบปีนป่าย ตามที่ป้าเลี้ยงมานะ แมวบ้านไหนเป็นยังไงไม่รู้ แล้วป้าก็เสริมความแข็งแรงระหว่างตามมุมต่างๆของกรงอ่ะ ตามคลิปนี้เลย ป้าใช้ท่อ PVC นะคะ ท่อ PVC ขนาด3/4 นิ้วก็คือ 6 หุนนั่นแหละตามภาษาช่างประปานะ ท่อ PVC มีหลายสีมากมายก่ายกอง สีฟ้า สีขาว สีเขียว สีเทา จริงๆเขาแยกประเภทใช้ต่างๆ แต่ป้าก็เลยเลือกสีมาเป็นสีเทา จริงๆแล้วเราเอามาทำกรงแมวอ่ะ เราใช้สีอะไรก็ได้แหละ เอาความสวยงามเขาว่านะ แล้วก็ใช้ข้อต่อสีขาว ข้อต่อเนี่ยก็เอาไว้ต่อขึ้นไป เพราะว่าตอนที่ป้าไปซื้อท่อ PVC เนี่ยความยาวมาตรฐานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ป้าให้ที่ร้านเขาตัดให้ป้าเป็นท่อนละ 1 เมตรไง คือ 1 เส้นน่ะตัดออกเป็น 4 ท่อนนึกออกไหมคะ นั่นแหละป้าก็เลยต้องต่อ มันไม่งั้นมันใส่รถป้ามาไม่ได้อ่ะป้าก็ต่อแบบนี้ แล้วก็ยึดระหว่างแผ่นด้วย cable tie cable tie ก็คือไอตัวพลาสติกอย่างเหนียวเหนียวนั้นหนาที่เขาใช้รัดสายไฟนั่นแหละค่ะ จะมีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เลยอย่างบางอย่างหนายาวสั้น มีเยอะแยะไปเลือกดูได้เลยราคาไม่แพงด้วย เนี่ยต่อออกมาแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ ทีนี้มันมีเนี่ยตรงนี้มันจะมีรูอันนึง เพราะว่าพอป้าต่อ 2 แผ่นมันเป็นเมตร20ใช่ไหมตะแกรงป้ามัน60คูณเมตร มันก็เลยเหลืออยู่ตรงนั้นหน่อยนึงอ่ะ มันก็ไม่ทันไม่พอไม่ใช่ไม่ทันไม่ทันเอ้ยอีกแล้วสิ มันก็ไม่พอเมตร20ไง พอดีป้ามีตะแกรงไอ้รูๆเนี่ยที่เป็นพลาสติกอ่ะ ใช้อย่างอื่นก็ได้นะ ถ้าบ้านไหนมีอะไรอ่ะ ป้าจะเอาตะแกรงอีกแผ่นหนึ่งปิดก็ได้แต่เสียดายไง ก็เลยใช้อันนี้ปิด ก็เลยสวยนะ ทุกคนเวลาติดแล้วอย่าลืมเว้นช่องไว้เป็นประตูด้วยนะ ป้าเคยทำกรงที่แล้วอะลืมเว้นช่องประตูอ้าวแล้วแมวจะเข้ายังไงนะ ก็ต้องมารื้อกันอีก แล้วก็ยึดยึดยึดทุกจุดทุกรูด้วยเคเบิลไทเลยนะคะ ยึดให้เหนียวแน่นเลยนะ ป้าก็จะได้กรงแมว 2 นอน 1 น้ำ 1 รับประทานอาหาร กว้างคูณยาวเมตร 20 คูณเมตร 20 สูง 2 เมตร ใช้งานได้จริงราคาประหยัดด้วย สรุปของที่ใช้นะ ป้าใช้ตะแกรง 60 คูณเมตรเนี่ย ใช้ 19 แผ่น ราคาแผ่นละ 84 บาท ซื้อตาม Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ตะแกรง 30 คูณเมตรอีก 2 แผ่นนะ เพราะว่าป้าเอามาทำชั้นให้เขานอน 2 ชั้นไง ก็เลยได้เป็น 2 ห้องนอน ส่วนท่อ PVC นะคะ ป้าใช้ 3 เส้น เส้นหนึ่งมันตัดได้ 4 ท่อน ป้าใช้ประมาณ 12 ท่อน ก็ใช้ไป 3 เส้น เส้นละ 100 บาทนะคะ ก็ได้ 300 บาทเนาะ รวมพวกข้อตรงข้อต่ออะไรอีกเล็กๆ น้อยๆ ประมาณ100นะคะ เคเบิลไทเนี่ยป้าใช้ 6 นิ้วนะ ซื้อมา 2 ซองค่ะ ซองละ 60 บาทก็ 120 บาท ใช้เงินไปแค่ 2,242 บาท หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับใครบางคนที่ต้องการทำกรงแมวในราคาประหยัดนะคะ ก็ลองดูนะ อันนี้ป้าหมดตังไปแค่ 2,000 กว่าบาทเอง ถ้าไปซื้อเป็นหมื่นนะท่านผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ